ในนามของสโมสรไลออนกรุงเทพบุโรค่ะ พอดีปีนี้ ท่านเขาแต่งตั้งให้เป็นประธานฝ่าย พิทักษ์สายตานะคะก็วันนี้ก็จะมาเรื่องเกี่ยวกับมอบแว่นนะคะ ก็คิดว่า จะจัดประมาณ
แจกแว่นใช่ไหม
แจกแว่นนะคะ
แจกแว่นสายตาผู้สูงอายุ
สายตาผู้สูงอายุนะคะประมาณ สี่ถึงสามถึงสี่ร้อยอันประมาณนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าท่านประธานมี มีคนที่มารับบริจาคประมาณนี้ไหมคะหรือว่าน้อยกว่านี้
มีอยู่แล้วล่ะแว่น มี
ได้
ก็กะประมาณนี้เนาะเพราะว่าต่างจังหวัดคน ที่ว่าจะมารับเกี่ยวกับแว่นสายตานี่จะเยอะเหมือนกัน
ค่ะสูงอายุ
ของเด็กมันมีผ่านไปแล้วก็เหลือแต่ผู้ใหญ่
ตอนนี้เด็กไม่มีใช่ไหมคะ
เด็กไปแล้ว
เขาเขาจะมีไอ้ Sight for Kids จะมาจะมาลงที่แปดริ้ว
อันนี้ก็โอเค
Sight for Kids
แต่ปัญหาไปก็เอาแต่ผู้ใหญ่นะคะ
ครับ ครับเออผมขอความเห็นนะครับระดับสั้นของเออสวนี้นะครับ จะไซส์เท่าไหร่ดีครับท่าน
ร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
ที่จะเตรียมมาที่จะเตรียมมา
ขนาด
ความสั้น
ไอ้แว่น
ความยาวเขาเรียกว่ายาวหรือสั้น
ยาว
ทั้งยาวทั้งสั้นครับ
ร้อยอย่างนี้มันนิดเดียว
ทั้งยาวทั้งสั้น
ใช้เยอะเยอะที่เราใช้เยอะ
ไม่ร้อยร้อยห้าสิบไม่ร้อยห้าสิบก็อยากได้แว่นแล้ว
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบก็อยากได้แว่นแล้วไม่ไม่ต้องร้อยห้าสิบ
พี่จ๋า
ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยพอสามร้อยห้าสิบมันน้อยมากสำหรับแว่นสายตายาวถ้าเกินสามร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะเป็น
มันไม่ค่อย
ส่วนมากเป็นตาผิดปกติแล้ว
มาตรฐานยังอ่ะสองร้อยห้าสิบ คือใส่แว่น
สองสองร้อยกว่านี่จะเยอะกว่าเพื่อนใช่ไหมฮะ
สองร้อยกว่าสองร้อยนี่คือมาตรฐาน
สองร้อยเจ็ดห้า
อย่างเงี้ย
สองร้อยกว่า เพราะว่าจะจะจะเตรียมมาได้ไงจะเตรียมที่แบบว่าเออเออเออไซส์ที่ต้องการได้ขนาดที่ต้องการได้
ก็มีตั้งแต่ร้อยเจ็ดห้ามีร้อยเจ็ดห้า
เอาร้อยห้าสิบดีกว่าร้อยยี่สิบห้ามันน้อยไปร้อยห้าสิบ
ร้อยเจ็ดห้า
งบเท่าไหร่จ้า
ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่
นี่เลย
บอกงบบอกงบประธานเขายังเออจะแจกแจกมีงบไปยัง
เดี๋ยวถามก่อนว่าความต้องการก่อนแล้วเดี๋ยว เงินเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เงินไม่มีอ่ะเรื่องใหญ่
แว่นสายตานี้เราไปซื้อ
อายะอายะ
ที่แถว
ที่ไรก็นะที่โทษจะปักเกียร์นะไม่ที่ไหนสาและใจเกียร์
ที่เอาไปที่วัดที่เขาไปแจก
จะแจก